ค่ะ
คือเหมือนกับว่าทางเขาเองครับเป็นแฟนกันแต่ว่าไม่ได้ทำสโคปไว้ว่าต้องมีกี่คนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อือฮึ
ต่างคนต่างอยู่ด้วยกันแล้วคือสบายใจ
อ๋อ แล้วก็ไปสบายใจกับใครก็ได้ด้วยอีกถูกไหมคะ คือหมายถึงว่าเป็นแฟนกันนะ
ใช่
แต่ว่าเธอจะไปคบกับใครก็แล้วแต่เธอได้อีก
ใช่ครับ
108คำถามหัวใจ
กว่าสายนี้ค่ะ คุณภูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
มีอะไรคุยกันคะ
ค่ะภู
พอดีว่าตัวผมเองนะครับ มีเรื่องปรึกษา
ค่ะ
คือ เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วคือผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็พาผมไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งบอกก่อนว่าผมเป็น ผู้ชายรักผู้ชายเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเพื่อนผมเขาก็พาไปรู้จักซึ่งคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพื่อนแล้วทุกครั้งนะครับเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะทำท่าเหมือนจีบเราคอย take care ดูแลไปรับไปส่งคุยกันมาได้พักหนึ่ง4 เดือน เขาก็มาขอผมเป็นแฟน
อืม
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจคบแต่พอหลังจากนั้นได้เดือนหนึ่งกลายเป็นว่าแฟนของทางพี่เขาอะครับกลับมาแล้วเขาก็มาบอกว่า เขาอะรู้เรื่องระหว่างผมกับพี่เขานะแล้วเขาก็ยังเป็นแฟนกันอยู่
แปลว่าเขาไม่ได้เลิกกัน
ถ้าใคร ไม่ได้เลิกกันครับคือเหมือนกับว่าทางเขาเองครับเป็นแฟนกันแต่ว่าไม่ได้ทำสโคปไว้ว่าต้องมีกี่คนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ต่างคนต่างอยู่ด้วยกันแล้วคือสบายใจ
อ๋อ แล้วก็ไปสบายใจกับใครก็ได้ด้วยอีกถูกไหมคะ คือหมายถึงว่าเป็นแฟนกันนะ
ใช่
แต่ว่าเธอจะไปคบกับใครก็แล้วแต่เธอได้อีก
ใช่ครับพอแฟนเขามาผมก็ถามว่าคนนี้ใครเขาบอกว่า เดี๋ยวค่อยคุยแล้วเขาก็เรียกไปคุยกันแล้วทางพี่เขาก็บอกว่าเขารู้เรื่องผมทั้งหมดนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ช็อกแล้วก็ถอยออกมามัน
อืม
อยู่ช่วงที่ทำใจมาเดือนหนึ่งตอนนั้นถามว่าช่วงนี้คือผมก็รักพี่เขาแหละก็เหมือนยอมรับแต่
ค่ะ
มันพีคกว่านั้นคือเพื่อนผมอะครับที่สนิทกันที่คบกันมาตั้งแต่สมัยแบบมัธยมเนี่ย
ที่เป็นคนแนะนำให้
ใช่เป็นแฟนพี่เขาอีกคนหนึ่ง
เอ้า
อืม
ทำไมความสบายใจเยอะมากขนาดนี้นะผู้คนในความสบายใจ
<chuckles> รักกันเป็นหมู่คณะมากเลย
คือตอนนี้ภูถอยออกมาได้แล้วครับเลิกกันแล้วก็ภูก็มีแฟนใหม่แต่ว่าแฟนใหม่คนก่อนปัจจุบันเนี่ยภูก็เปิดตัวในโซเชียลแล้วทางพี่เขาอะครับก็คือเหมือนตามภูตลอดเวลาไม่ว่าจะไปหาที่ทำงานหรือมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับ
อืมๆ
จนกระทั่งเขาอะ ทักไปจีบแฟนภู
อ้าว
ไปจีบแฟนใหม่เราด้วย
อืม
ใช่แล้วก็เขาก็ไปมีอะไรกันแล้วเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้ภูดู
หมายถึงว่าแฟนใหม่ของเราก็ไปกับเขาด้วย
ใช่
อ๋อ
อืม
สังคมอะไรเนี่ย
แล้วก็
หมู่คณะ
<chuckles>
เขาก็มาบอก
จริงๆ ค่ะ
ภูว่าถ้าเกิดว่าภูไม่หยุดที่เขาหรือว่าไม่อยู่กับเขา เขาก็จะตามราวีภูไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
แล้วจะหยุดที่เขาได้ยังไงคะในเมื่อเขาก็ไม่ได้หยุดที่เราไง
ใช่ครับคือภูก็คิดอย่างเงี้ยตลอดจนตอนนี้คือภูก็คือมีแฟนใหม่คบกันมาได้2 ปีแต่ภูไม่เคยเปิดตัวลงโซเชียลเลยเพราะว่ากลัวมันจะเป็นปัญหาแบบนี้อีกแล้วแฟนใหม่เขาก็ตั้งคำถามตลอดว่าทำไมไม่เปิดตัวไม่โน่นไม่นี่
แปลว่าภูไม่มั่นใจในตัวแฟนปัจจุบันเหรอคะ
เอาตรงๆเลยคือไม่มั่นใจเพราะว่ากลัวส่วนเรื่องของความรัก
อืมนั่นแหละ นั่นแหละคือปัญหาคือเอาจริงๆนะคะภูถ้าเราคิดว่าเราจะมีใครสักคนหนึ่งอะแปลว่าเราต้องมั่นใจในคนคนนั้นมากพออะพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ไม่สนใจหรอกว่าแฟนเก่าจะมารังควานอะไรจะมาแย่งแฟนเรากี่คนก็ตามแต่
อืม
แย่งได้ก็แย่งไปจะได้รู้ไงว่าคนที่เป็นแฟนเรามันก็
ไม่ได้รักกันจริงอืม
ใจไม่ได้รักเรามากพออะจริงๆถูกปะบางทีเขาอาจจะเป็นแบบว่าบททดสอบอะไรบางอย่างก็ได้นะที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อคนคนนี้รักเราจริงหรือเปล่าถ้าเป็นพี่นะพี่จะไม่ใส่ใจเลยก็ดีก็อยากจะมาก็มาแต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่รู้สิถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่าไม่ได้ต้องปิดต้องแอบไว้เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเดี๋ยวเขาจะมาแย่งเอาไปแปลว่าหนึ่งเราก็ยังไม่มั่นใจในตัวคนของเรา
ค่ะ อืม
กับสอง
คือ
ถ้าเกิดสมมุตินะคะว่าคนของเราคนนี้เขารักเราจริงๆเราก็กำลังทำอะไรกับหัวใจเขาก็ไม่รู้แหละ
ครับ
อา
ไปปิดบังเขาไว้เขาอาจจะไปจากเราจริงๆก็ได้พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่า
ค่ะ
วิธีนี้ที่ภูกำลังทำอยู่เป็นวิธีที่ถูกต้องอะ
คือภูครับกลัวเขาไปรังควานมากกว่าเพราะว่า คนก่อนหน้านี้ที่คุยก็คือก็ตามไปรังควานต่อให้แฟนภูไม่เล่นด้วยเขาก็ตามไปรังควานไปแบบหาเรื่องตลอดเวลา
อืม ไม่รู้สิมันไปเกี่ยวกับคนรังควานเหรอคือเป็นพี่ไม่รู้นะในเมื่อเราเลือกคนนี้เป็นแฟนน่ะค่ะคุยให้หมดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้คืออะไร
อืม อืมค่ะ
และถ้าเกิดเขาเป็นคนที่รังควานง่ายเช่นโอ๊ยพอมีคนไปยุปั๊บนึงเขาเลิกกับผม พี่จะไม่โทษคนที่มาละลานนะพี่จะโทษคนใหม่ของเราว่าเฮ้ยตกลงนี่เราไม่ได้รักกันมากพอนี่นานี่แหละคือสิ่งที่เมื่อกี้พี่ฉอดก็พยายามจะสื่อสารตรงนี้ว่าทำไมเราถึงไม่ชัดเจนกันไปเลย
ค่ะยิ่งคนรังควานนะเขาจะยิ่งแบบรู้สึกแย่ถ้าเราไม่แบบไปร้อนรนตามเขาอะ
อืม ใช่คราวนี้พอเขาร้อนรนปั๊บนึงเนี่ยโอ้แสดงว่าเขาอีกฝ่ายก็ต้องได้ใจสิแล้วคิดดูนะคะภูเขาคือคนหนึ่งที่น้องรักด้วยนะแต่เขาเองมีคนอื่นๆไงเราถึงต้องถอยถูกปะคะและแปลว่าหนูจะต้องใช้ชีวิตภายใต้อานัตของเขาไปตลอดเวลาหรือคือน้องไม่สามารถมีความรักใหม่ได้เลยเพราะถ้ามีปั๊บนึงเดี๋ยวเขาจะมารังควานกลัวอะไรนักหนา
ใช่
เออก็ให้มันรู้ไปสิว่ามันจะรังควานกันไปได้ถึงไหนถ้าเกิดสมมุติว่าเรา
ใช่ อืม
กับแฟนเราจับมือกันไม่รู้มันก็ต้องใช้ชีวิตให้มันเป็นชีวิตของเราอะค่ะหมายความว่าเราจะยอมเข้าไปแบบตลอดชีวิตแบบนี้ไม่ได้ภูแน่ใจใช่ไหมคะว่าไม่ได้มีจิตใจหวั่นไหวอะไรกับเขา
เขาจะรู้ว่าภูเลิกกับภู ไม่
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีจิตใจหวั่นไหวอะไรนะภูก็แค่เฉยๆอะพี่ก็ไม่เชื่อนะว่าถ้าคนเราแบบเฉยๆแล้วอีกคนนึงจะสามารถมาทำอะไรได้แบบมากมายไปอีกนานสักแค่ไหนอะ
อืม
ถามว่านานไหมตอนนี้ก็2 ปีที่เขามาเหมือนเดิมมาทุกวัน
หมายถึงว่ามาทุกวัน2 ปีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับมาทุกวันครูอ่ะทำงานอยู่ร้านกาแฟ
ค่ะ
อืม
เขาก็จะมานั่งทำงาน work from home อยู่ร้านกาแฟที่ภูทำงาน
แล้วเขาซื้อกาแฟไหมคะ
เขาก็มาซื้อภูก็
โอเคดี
เอาจริงๆพี่ถึงได้บอกไงคะภูว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีจิตใจอะไรกับเขาแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมานั่งตรงไหน
อืม
เขาก็แค่ลูกค้าของร้านหนึ่งร้านก็แค่นั้นเองแต่ตอนนี้พี่แอบรู้สึกแกว่าภูนี่ไงเขายังแบบ
ค่ะ จัง
2 ปีแล้วเขายังจะมานั่งอยู่เลยถ้าในมุมแบบนี้เนี่ย
เออ
เฮ้ยโทษเขาก็ไม่ได้อีกต้องโทษใจเราเอง
อืม
คือคนที่มันไม่รู้สึกอะไรต่อกันนะภูสมมติว่าเราเคยมีแฟนสักคนนะเราเลิกกันไปแล้วนะ
ค่ะ
เราไม่รู้สึกอะไรต่อกันนะต่อให้เขามานั่งอยู่ตรงไหนอะเราก็ไม่สนใจแล้วเพราะเขาเป็นคนอื่นไปแล้ว
ค่ะดีซะอีก
ครับ
แต่ถ้า
ได้ขายกาแฟ
ภูยังปล่อยให้เขามีอิทธิพลกับจิตใจอยู่ว่าโอ้ยดูสิเขามานั่งโอ้ยมาแล้วตั้ง2
อืม
ปีมาแล้วอันนี้แหละค่ะคือปัญหาของภูไม่ใช่ปัญหาของเขา
ค่ะ นี่พี่ว่าเจ้าของร้านดีใจเลยนะตายแล้วมีแขกประจำ 2 ปีอะ
ก็ดีสิมาทุกวันแล้วกินกาแฟจ่ายตังค์มา2
อา
ปีก็ดี
ใช่ค่ะและอีกอันหนึ่งนะพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยว่าก็เลยไม่อยากคุยอะไม่อยากคุยยิ่งไม่อยากคุยเขายิ่งอยากเอาชนะค่ะภู
ก็เฉยๆทำตัวกับปกติเหมือนมนุษย์คนหนึ่งในโลกใบนี้
ใช่ เออ
วันนี้ถ้าถามว่าภูต้องทำยังไงก็แค่ทำตัวปกติพูดทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเวลาจะมีแฟนก็บอกแฟนว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นแบบนี้
อืม
แล้วรักกันมากพอไหมก็จับมือกันเดินไปไม่ต้องไปปกปิดแอบซ่อนอะไร
ค่ะ
ใครจะมานั่งที่ร้านกาแฟ2 ปี3 ปี5 ปีก็เรื่องของเขาเขามีตังค์จ่าย
<chuckles>
เจ้าของร้านเราก็คงจะดีใจเราก็ทำตัวเป็นปกติเหมือนเขาก็คือคนคนหนึ่งบนโลกใบนี้
แฮปปี ค่ะ
แค่นั้นเองสำคัญที่สุดอย่างที่บอกค่ะภูต้องสำรวจใจตัวเองก่อนว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงปล่อยให้เขามีอิทธิพลกับใจเราถ้าเขาเป็นแค่คนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตเราแล้วอะ
อืม น้องต้องชัดเจนก่อนนะตัวน้องต้องชัดเจนก่อน
ค่ะ
นะคะ
ได้
ขอบคุณค่ะภูค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ